เปิดเอาก็ได้ตัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมตอนนี้เฮาอยู่กับช่างเต้านำโชคนะครับผมแล้วก็นรินทร์นะครับผม
ตามฝันนะครับผม
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางพี่น้องมื้อนี้นะครับช่างเต้าเพิ่นสิเอาตัวเลขสูตรคำนวณของช่างเต้านะครับเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันนะครับพี่น้องพิจารณาไปน้ำกันเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนนะครับเพราะว่าสองงวดแล้วที่บ่ได้มาตามพี่น้องนะครับผมหลังจากที่ตอนนั้นได้ตามวัง สามงวดก่อนนี่เนาะ
มันเขาแต่วิ่งเนาะตอนดอลลาร์มาตาม
นะครับ ครับมันเขาจะวิ่งครับผม วันนี้งวดศูนย์สามนะครับ
ศูนย์สามตรงๆเลย
ครับดอลลาร์บ่ได้มาตามพี่น้องนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยช่างเต้าติดธุระอยู่ตอนนั้นนะครับเลยบ่ได้พอกันงวดที่ผ่านมาเป็นไงครับ
งวดที่ผ่านมาก็นี่แล้ว
อ๋อเขาตัวกราฟ
เอาตัวกลับแต่ว่าตัวเด่นเด่นเก่าตัวเดียวเลย
อ๋อเด่นเก้าตัวเดียว
งวดก่อน
แต่ว่า
เขาตัว
เข้าศูนย์สามตรงๆบ่ได้กลับ
ครับ
งวดนี้เข้าตัวกลับ
อ๋อ
สองงวดแล้วที่เลขช่างเต้าเขา
แต่ไปล่วงให้นั่นได้ศูนย์เก้า
ครับผม
ครับ
มันก็มาเข้ากับสูตรก็เลยลงแค่เก้าศูนย์
ครับ
เพราะว่ามัน
โอ้อันที่ไปล่วงหายอยู่ที่วัดศรีดารามเนาะครับผม
แม่น
ครับ
อ๋อ
การลงคลิปนั้นให้ให้ เอฟ ซี มึงอยู่
ครับผม
มันได้ศูนย์เก้าเนาะ
ครับคันผู้ใดสงสัยนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังใดในช่องช่างเต้านำโชคแล้วก็ณรินตามฝันนะครับเพิ่นสิลงทุกงวดเลย
ครับผม ครับ
นะครับส่วนดอลลาร์นี่ก็คัน บ่ได้พ้อกัน
ถ้าว่างจะค่อยได้พ้อเนาะ
ครับ ทางเต้าเพิ่นก็เฮ็ดงานประจำพร้อมนะครับติดธุระดอลลาร์ก็มีงานประจำนำนะครับผมบางครั้งก็พ้อกันบางครั้งก็บ่พ้อกันต้องกราบขอโทษขออภัยน้องพี่น้องเนาะนะครับที่บ่ได้ลงให้เบิ่งทุกๆรอบทุกๆครั้งนะครับผมมื้อนี้มีโอกาสได้มาพ้อกันนะครับพี่น้อง
ว่างค่อยได้พ้อกัน
ตอนแรกว่าสิออกไปหางานนำกันแหละบรรยากาศมันฝนตกนะครับ
น่านอน
<laughs> ถือโอกาสเอาตัวเลขแนวทางของช่างเต่าเลยเนาะ
ครับผม
นะครับผม
ครับพอกันด้วย
ครับใส่งวดที่ผ่านมาก่อน
แต่อันนี้อันนี้งวดที่ผ่านมา
ครับผมเอองวดที่ผ่านมาเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนพี่น้อง
อ่าอืม งวดที่ผ่านมาก่อน
ครับช่างเต้าครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับผมครับผม
ับสวัสดีครับ
ครับ
บางท่านอาจจะเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ เขาก็บอกว่าเขานะครับพี่น้องตัวเลขแนวทางหลุดก็บอกว่าหลุดนะครับส่วนมากนะครับเลขวิ่งของช่างเต้าจะเข้าตลอดแม่นบ่
แมน ครับผม
เข้าตลอดครับ
ครับ ครับผมเข้าตลอดจับตาให้ดี
พวกสายวิ่งนี่เล่นได้เลย
ครับผม
สายวิ่ง
งวดนั่นนะครับงวดที่มันออกเก่าๆลางเนาะช่างเต้าฟันเม็ดเดียวหกเก้า
แม่น
ครับ
นะครับดอลลาร์ลงเป็นคลิปอ่าก่อนที่ช่างเต้าจะไปทำงาน
ก็เลขวิ่งก็ได้สองเด้งพู้นแหล้วเนาะเลขวิ่งเนาะ
นะครับผม แมนครับผม
เข้าสองตัวเลย
เก้าเก้างวดนั้นนะครับ เอาเขามาเบิ่งงวดนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวมาตามต่องวดนี้
ครับผม มาเบิ่งไปนำกันเลยเดี๋ยวช่างเต้าเขียนให้เบิ่ง
สองงวดติดเด้อสร้างเต้าครับ เอฟซี
ครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับทางช่องช่างเต้านำโชคนะครับ
ที่ หก
ณรินตามฝันนะครับผมขันบ่เห็นทางช่องดอลลาร์นะพี่น้องเนาะนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะครับทีมงานเดียวกันทั้งหมดนะครับผมมักชอบสไตล์ใดนะครับเข้าไปเบิ่งสไตล์นั้นพี่น้องนะครับผมอันนี้ครับบ่เบาลายอย่าห่างเลยนะครับเขียนให้เลยนะครับ
สดสดบ่เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้แต่ต่องวดแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ได้ทันได้ปล่อย
คำนวณไว้ ครับ อ๋อธุระหลายป่ะครับช่วงนี้
ก็บ่ค่อยหลายดอกแต่ว่าหั้งรอมันก่อน
อ๋อ
รอเอาไปเสี่ยง
ครับโอ้เสียงฝันพร้อม
เออลองลองเสี่ยงฝันไปนำนะเอาเลขสูตรไปเสี่ยงฝันนำ
อ๋อนะครับผมเอาเลขสูตรไปเสียงฝันพร้อมขันมันเข้าจังๆก็จะได้ฟันธงให้เลย
เออสิได้เน้นแบบ
ครับครับผม
นั่นเลยนะคือจั่งศูนย์สามงวดว่าหั่นงวดก่อนน่ะ
อืมครับ
เอาไปเสี่ยงได้ศูนย์สามเลย
ครับ
ก็เลยเน้นให้ตัวนั้นเลยมันก็โอ้เป๊ะเลยบัดนี้
อืม ถือร้ายป่ะครับวันนี้ศูนย์สาม
มันก็พอได้อยู่นะ
ครับ
<laughs>
<laughs> เอานะครับผม
เอาคำนวณแนวทางบนเนาะ
นี่ครับ ครับ
บนก่อน
อันนี้สิปล่อยถึงบนล่างชุดเต็มเลยแมันบ่ครับ
ปล่อยชุดเต็มเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเน้นให้เลยเพราะว่า
เน้นพร้อมเลย
หามันไปเจอตัวดังตัวอั้นเขาอีก
ครับ
ครับ
ซื้อบ่ทัน
ผม ครับ
แมนครับผม
จะได้จองลอตเตอรี่ก่อนเลยนะครับเนาะ
บนนะครับ
ตอนเก่าถือลอตเตอรี่สองงวดแล้ว
เด่นไปที่สาม
บ่ งวดที่แล้วมันก็ถือศูนย์เก้าเนาะลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งครับผม
ถือถือ ถือลอตเตอรี่
อ๋อ
เมื่อก่อนถือเก้าสอง
ทุกงวดอะแต่ว่ามันนั่ง
นะครับ
วัดดาราม
มันบ่ได้ขึ้น <laughs> ถือ
<laughs>
ถือเลขเลขท้ายสามตัว
ครับ
แล้วก็มาถือเลขท้ายสองตัวนะ
อ๋อครับผม
แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายเนาะซื้อทีละ
ครับ
สองสามใบจังซี่ถือทีละใบ
ซื้อตามทุนทรัพย์นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่มักที่ชอบก็จะเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันแล้วกันพี่น้องนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางที่เอามานำเสนอนะครับให้มีทางเลือกนะพี่น้องเนาะนะครับ
มันก็น้ำมันฝากฟ้องถึงเลย
บนสามโอ้
เอาสามเม็ดเดียวเลย
ฟันแบบนี้เลยบ่ครับเม็ดเดียวสิเลยบ่
เอาเม็ดเดียว
ฟันธง
วิ่ง
เลย
สามเลยครับผม
โอ
เดี๋ยวจัดให้สามตัวจักสองชุด
้ ครับผม
แม่ก็ยังไม่เสียอะไรขนมสามารถเกาะแม่ไป
กล้าการันตีเลยพี่น้องนะครับวิ่งบนสาม
ครับ
นะครับ
สามตัวเลยเป็นป่ะครับนี่
เขาเป็น
จัดสามตัวให้เอฟซีสองชุด
โอ้สามตัวเลยให้ เอฟ ซี นะครับผม
เพื่อได้ไปเลือกลอตเตอรี่ให้ถูกใจ
ครับ
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดครับผม
ครับ เขาเป็นเขารุดเป็นรุดตัวนี่
ครับ
บ่หลุดดอกเลขวิ่งนะ
เน้นให้สาม
เลขวิ่งนะบ่หลุด
<laughs> ครับ
สามนี่
เอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจครับ
มาแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวสิว่ามั่นใจคือบ่ซื้อเอาสิว่าเนาะ
ครับ <laughs> ซื้ออยู่นะครับผมแต่ว่ามันทุนหน่อย
<laughs>
ครับ
ก็ซื้อก็ซื้อไปพอได้ฟังนำเพิ่นนั่นล่ะ
นะครับ ครับผมเอามาแบ่งปันให้เอฟ
เออมาแบ่งปันเนาะ
ซี ทั้งสองน้ำนะครับผม เพื่อมักเพื่อชอบเพื่อโดนใจ
โอ้ เอฟ ซี คนถามหาเด้อครับผมส่องนรินทร์ตามฝันนี่ลงเลขสร้างเต่าให้แน่นะ
ครับว่า
แมนครับ
ล่างไปมา
อ่า
งวดที่แล้วนี่อยากเบิ้งอยากเบิ้ง
ศูนย์
เป็นนาย เอฟ ซี
นะครับผม
แล้วงวดนี้ลงให้แล้วครับผมหาจับจองไว้ก่อนเด้อครับผม
อ่า
อืมเศรษฐีบ่ลงเนาะอืม
โอ้ล่างนี่ให้สองตัวป่ะครับรอบนี้
ล่างสองตัวครับ
ครับผมหกกับศูนย์นะครับ
ตัวรอง หกกับศูนย์
ครับ
โอ้
ถ้าจะวิ่งก็ได้
ให้สองตัวล่างนี่หกกับศูนย์ครับ
เออ
ครับ
ผม
มันมาแห้งพอกันนะหกกับศูนย์
เข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะครับสร้างเต้าเป็นเสียแล้วนะครับผม
ส่วนมากนี่ล่างนี่ที่เขาดูก็บนบ่ครับ
งวดก้อนนั้นเขาบนงวดต่อมาเขาล่าง
อ๋อครับผม
มันมันก็ ลางเทียก็ให้ล่างขึ้นบนจังซี่แหม
อ๋อครับ อ๋อแล้วแต่มักแต่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ
ศูนย์
ก็ถือว่าเข้าแม่นบ่ครับผม
ก็ซื้อเขาก็ต้องซื้อบนล่างแหล้วเนาะ
ครับ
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 ตั้งเต้าถึงลอตเตอรี่มาสองงวดแล้ว
งวดนี้
ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์แปด นะครับ
คุณแม่เป็นผู้จิมักแห้งเนาะนี่เนาะ
มักแล้วคันเพิ่นมาเห็นนี่เพิ่นมักเลย
ครับผม
เพราะว่าตัวเลขคันติดศูนย์นี่เพิ่นมักโลด
ติดศูนย์มากนะคุณแม่เพิ่นนะ
เอา
ครับ อ่านะครับ
หนังเงินค่าก็บ่ได้
เน้นให้พร้อมเลยบ่ครับนี่
เน้นเลย เอาไปได้เสียงโหลด เน้นไปเลยตัวรอง
ครับ
จัดเต็มตัวนี้
อืม
เน้นให้ศูนย์ห้า
ครับ เน้นศูนย์ห้าบ่
ตัวนี้เลยตัวเดียวไป
ครับผม
ตัวเดียวเน้นๆศูนย์ห้ากับหกห้า
เลย
อืมนะครับผม
ครับผมตัวร่อง
นี่ตัวรอง
ศูนย์แปด
ครับ
สำหรับสายวิ่งเนาะ
ครับผม
วิ่งจังได้ก็เป็นเงินวิ่งตัวนี้
ครับ
วิ่งสามกับศูนย์
วิ่ง
สามกับศูนย์
ครับวิ่งบ่เสียเงินครับสองตัว
นะครับ
ถ้าผู้ใดมักหกก็ได้
นี้
ครับผมพี่น้องระวังก็คือ
เพราะว่าตัวหกกับศูนย์นี่ก็มาแรงน้ำกัน
ครับระวังก็คืออาจจะมานํกันก็ได้นะครับสามกับศูนย์
เนาะ สาย สายวิ่ง
นะครับ
เอา เอฟ ซี ได้
อ่าสำนี้แล้วครับผม
ก็มักน้ำมักน้ำก็ต้องค่อยไปจัดลอตเตอรี่หาซื้อไปโลด
อ๋อนะครับผม
ครับผม
อ้าว
นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่างวดนี้ก็ฟันนะเด้สองตัวนี้
ฟันแล้วบ่ครับ
สองตัวนี้
ฟันไว้ไงครับผม
มันนั่นรุนแรงนะมัน
อืม
อ๋อบอกว่าอะไร
<laughs> บ่ได้
ความรุนแรงนะครับผมบ่เป็นหยังครับผม
ครับ <laughs> ครับผมอ่ะว่าเป็นหยังนะครับ
แต่ว่าแต่ว่านี่ละจับตามึงสองตัวนี่ละ
ครับ
ครับ ตามนี้แคปหน้าจอเลยพี่น้อง
เป็น
ครับผม
นะครับ ตัวเลขแนวทางของช่างเต้านำโชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะครับ
ครับผม
ผมณรินทร์ตามฝันดอลล่าชาแนลนะครับ
ครับผม
บน สามเม็ดเดียวเลยบ่ครับ
เม็ดเดียวเลยสาม
วิ่งสามเม็ดเดียวนะครับ บน จับคู่ให้สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด ชุดสามตัวหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปดพี่น้อง
ครับผม
เอานะครับ มักชอบจังไหนพิจารณาเบิ่งก็แล้วกัน
ตามนี้เลยครับผม
ส่วนล่างนะครับ หกกับศูนย์นะครับผมจับคู่ให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หกหนึ่ง หกห้า หกแปดนะครับวิ่งบนล่างสามกับศูนย์นะครับ
ครับผม
ตามนี้พี่น้อง
สามกับศูนย์บ่เสียครับบ่มีเสียเงินนะครับช่างเต้ารับประกันครับผม
ของช่างเต้า <laughs> นะครับผม
ติดสามกับติดศูนย์ไว้นะครับ วิ่ง
ครับ
ว่าวิ่งนี่
ครับผม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
แน่นอนเลยวิ่ง
พิจารณาเป็นแนวทาง
ครับผม ครับ
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้อง
ครับ
มากว่ามาใครจังตัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสีมีตัวนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณช่างเต้าครับผมครับ
ครับ
คร
ขอบคุณครัับผม
บ
ครับ